ในโลกที่บิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยศพเดินได้แบบนี้เป็นทุกคนจะเอาตัวรอดกันได้หรือเปล่ากับคอมิกส์ที่ว่ากันว่าเป็นเรื่องที่ต้องอ่านก่อนตาย The Walking Dead ที่จะพาเราตามติดกลุ่มตัวละครผู้เคราะห์ร้ายซึ่งต้องมาเผชิญหน้ากับเหล่าผู้ติดเชื้อและไม่ใช่แค่นั้นนะครับพวกเขายังต้องเรียนรู้จิตใต้สำนึกของมนุษย์ไปพลางๆจนต้องตั้งคำถามกับตัวเองเสมอๆว่าที่จริงแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้มันคือเหล่าศพเดินได้หรือเป็นมนุษย์ที่เหลือรอดกันแน่มาครับเราไปพบกับเรื่องราวแห่งการทดสอบศีลธรรมในใจคนกันกับจุดเริ่มต้นของทุกอย่างใน The Walking Dead ครับ เรื่องราวมหากาพย์ทั้งหมดของเหล่าศพเดินได้เนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในฉากที่ริกไกรมส์และเชนวอลช์สองตำรวจคู่หูที่กำลังเผชิญหน้ากับอาชญากรที่หลุดออกมาจากคุกอยู่ก็เรียกว่าหยั่งเชิงกันอยู่นานและกว่ากำลังเสริมจะมาก็ปาเข้าไปสิบไมล์จากที่นี่ริกคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลยให้เชนช่วยคุ้มกันให้เขาทีแต่ก็เกิดเหตุผิดพลาดขึ้นจนได้เมื่อเชนถูกยิงปลดอาวุธและริกก็ถูกสอยเข้าที่กลางอกอย่างจังก่อนภาพจะตัดไปทันที หลังจากนั้นเวลาที่ผ่านล่วงเลยไปวันแล้ววันเล่าจนกลายเป็นหลักเดือนริกที่อาการโคม่าตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแบบลืมวันลืมคืนไปเลยมันนานขนาดที่เขายืนทรงตัวก็ยังไม่ไหวเพราะโคม่าไปนานจนขาไม่มีแรงและไม่ว่าจะกดกริ่งสักกี่รอบก็ไม่มีพยาบาลตอบรับสักคนเดียวพี่แกเลยตัดสินใจคว้าชุดและพยุงตัวเองออกมาจากที่นั่นแต่ที่น่าแปลกก็คือไม่มีใครตอบรับอะไม่ว่าแต่พอเดินออกมาทุกคนในโรงพยาบาลก็หายหน้าหายตาไปกันหมดนี่มันอะไรกันเนี่ยทุกคนจะไปพักเที่ยงพร้อมกันหมดแบบนี้มันก็ใช่เรื่องนะริกก็เลยเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้เปิดลิฟต์และเจอเข้ากับศพศพหนึ่งที่ร่วงลงมาพี่แกเลยตกใจมากๆทำอะไรไม่ถูกรีบวิ่งตามหาคนช่วยแต่ทว่าภาพที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นและเป็นภาพที่น่าสยดสยองอย่างมากกำลังจะปรากฏต่อหน้าเขาและภาพที่ว่าก็คือภาพภาพนี้แหละครับชิปหายแล้วไงทำไมถึงมีศพเต็มไปหมดเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะแถมศพที่ว่ายังเหมือนกำลังจะเดินมาทำร้ายเขาด้วยเดี๋ยวนะนี่ศพมีชีวิตขึ้นมาอย่างนั้นเหรอริกที่เต็มไปด้วยความสงสัยก็เลยพยายามเดินเลี่ยงมาเรื่อยๆจนเผลอตกบันไดเล่นเอาเจ้าหน้าเละนั่นคอหักเลยทีเดียวแล้วตัวเองก็รีบเดินมาลานจอดรถและเอาเข็มขัดล็อกประตูเอาไว้ด้วยในหัวของริกตอนนี้นั้นเต็มไปด้วยความมึนงงแล้วก็สับสนสุดๆในช่วงที่เขาโคม่าอยู่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเลยเนี่ยทำไมคนในโรงพยาบาลหายเกลี้ยงแล้วมีแต่ศพเต็มไปหมดเลยแถมบางร่างยังคงเดินได้แม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่น่ามองแล้วก็ตามเขาก็เลยเดินออกมาจากโรงพยาบาลจนมาพบว่าข้างนอกนี่ก็วังเวงไม่ต่างกันในจังหวะนี้เขาจะได้พบกับร่างของศพพูดได้ปริศนากำลังร้องอย่างทรมานจากร่างกายที่ฉีกขาดริกคือทนเห็นสภาพแบบนี้ไม่ได้ก็เลยเลือกจะเดินจากมาพร้อมกับจักรยานที่ตัวเองก็แทบจะไม่มีแรงขี่ด้วยซ้ำเขาพยุงตัวเองขี่จักรยานกลับมาที่บ้านซึ่งเราก็จะเห็นว่าบ้านของริกตอนนี้พังยับเยินมากๆและได้เห็นรูปครอบครัวของเขาด้วยบ่งบอกว่าริกไกรมส์ก็มีครอบครัวเหมือนกันแต่คำถามคือครอบครัวของเขาตอนนี้อยู่ที่ไหนกันล่ะริกกลับมาบ้านด้วยความสิ้นหวังในโลกที่เขา ไม่เข้าใจอีกต่อไปแล้วแต่ทว่าขณะที่ริกกำลังสับสนเขากลับโดนพลั่วปริศนาฟาดเข้าท้ายทอยจนสลบไปเลยแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นฝีมือของเด็กน้อยผิวดำที่เดินมากับคุณพ่อเพราะคิดว่าริกเป็นเจ้าสิ่งสิ่งนั้นเหมือนกันซะอย่างนั้นและพอชายดวงซวยตื่นขึ้นมาเขาก็พบพ่อลูกมาชวนไปดินเนอร์ด้วยกันก่อนอื่นเลยตัวลูกเนี่ยมีชื่อว่าดูเอนส่วนพ่อคือมอร์แกนโจนส์สองตัวละครที่จะมีบทบาทสำคัญกับเรื่องไม่ว่าจะ comic ซีรีส์หรือว่าวิดีโอเกมโดยหลังจากดูเอนทุบริกไปแล้วเนี่ยมอร์แกนก็จะขอโทษแทนลูกที่ทำแบบนั้นไปเพราะน้องแกคิดว่าริกเป็นเจ้าสิ่งนั้นริกก็เลยได้ทีเออไอสิ่งนั้นที่พวกคุณว่าเนี่ยมันคืออะไรกันวะ monster เหรอผมล่ะโคตรงงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนผมหลับไปมอร์แกนก็เลยงงนี่ต้องหลับไปนานขนาดไหนถึงไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยริกเลยบอกว่าอ๋อพอดีเขาถูกยิงจนโคม่ามาเนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาลเขาพบว่าตอนนี้โรงพยาบาลกลายเป็นโรงพยาบาลร้างไปแล้วแล้วพอกลับบ้านมาลูกเมียก็หายไปเมืองก็กลายเป็นสภาพนี้ไปแล้วอีกมอร์แกนก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าตอนนี้สื่อทุกอย่างถูก shutdown ไปตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแล้วและที่นี่ก็ถูกปิดตายไปเรียบร้อยพวกเขาปล่อยเกาะเราเพราะที่นี่มีเจ้าสิ่งนั้นเพ่นพ่านเต็มไปหมดและการจะกำจัดพวกนั้นคือเราต้องเล็งที่หัวเหมือนที่ลูกชายเล่นงานนายส่วนบนนั่นแหละไม่มีใครรู้ว่าอะไรทำให้คนเรากลายเป็นเจ้าสิ่งนั้นได้เรารู้ข้อมูลล่าสุดก็แค่ว่าทุกคนจะต้องย้ายรกรากเข้าสู่เมืองใหญ่เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งอันตรายเราก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ลองเสี่ยงมาแอบในเมืองเล็กๆมันก็ไม่เสียหายนะจนมาเจอคุณนี่แหละซึ่งเราจะเห็นว่าสิ่งที่มอร์แกนทำคือการเสี่ยงมาอยู่ในเมืองเล็กแทนที่จะไปกระจุกในเมืองใหญ่เพราะแบบนั้นน่ะทรัพยากรที่ขาดแคลนมันจะส่งผลให้พวกเราต้องแย่งกันกินเองและเผลอๆไปรวมกระจุกกันในเมืองใหญ่ปัญหามันก็เยอะกว่าเดิมทำให้อาจจะเสี่ยงถูกเจ้าสิ่งนั้นกินไวกว่าอยู่ในเมืองเล็กแบบนี้ที่คนไม่ค่อยมีแล้วก็ได้เมื่อริกเขาได้รู้ข้อมูลแบบนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาอ่ะมีภรรยาอยู่ในแอตแลนตาซึ่งน่าจะหอบลูกไปด้วยแล้วขับรถจากนี่แค่ห้าชั่วโมงก็ถึงแล้วบางทีคุณน่าจะไปเมืองใหญ่กับพวกเราด้วยนะแล้วริกก็หยิบกุญแจมาเตรียมมุ่งหน้าไปเมืองใหญ่อย่างแอตแลนตาเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีซึ่งแน่นอนว่ามอร์แกนก็ยังยึดอุดมการณ์ของตัวเองแต่ยังไงซะเขาก็ไม่ได้ห้ามริกนะคนเรามีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันมันก็ไม่แปลกแต่ตอนนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องการเสบียงและอาวุธให้พร้อมซะก่อนริกก็เลยแวะไปที่สถานีตำรวจที่เขาเคยประจำการเพื่อตระเตรียมอะไรก่อนออกเดินทางช่วงนี้มันก็จะมีบทสนทนามากมายเกิดขึ้นทั้งเรื่องที่มอร์แกนกลัวจะถูกจับเพราะเพิ่งรู้ว่าริกเป็นตำรวจเขาเนี่ยเผลอบุกรุกบ้านแถมยังทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ไปอีกแต่ว่าริกอะไม่ได้อะไรหรอกยังไงที่นี่มันก็เละอยู่ก่อนแล้วดีซะอีกที่นายมาช่วยดูแลบ้านให้เราและเพื่อนบ้านแล้วก็ยังมีแนะนำตัวต่อกันและกันเราจะเห็นเลยว่าริกจะแอบมีอารมณ์ขันอยู่พักนึงแต่ก็รู้สึกละอายเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเราในวันนี้การจะยิ้มออกมาในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่มอร์แกนเขาเข้าใจดีก็เลยช่วยปลอบริกทำให้เกิดมิตรภาพดีๆขึ้นมา ระหว่างริกกับมอร์แกนในช่วงสั้นๆที่มันจะต่อยอดไปยังอนาคตอีกด้วยแหละครับหลังจากทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้วริกใส่ชุดตำรวจเต็มยศเพื่อให้อะไรๆมันง่ายหน่อยตอนเข้าเมืองพร้อมกับลูกซองและอาวุธคู่ใจส่วนมอร์แกนก็จะได้อาวุธไปเต็มคลังอยู่เหมือนกันเพราะด้วยการที่คุยถูกคอและเห็นว่ามอร์แกนเป็นคนดีริกก็เลยให้ทั้งอาวุธทั้งให้ยืมรถตำรวจไปด้วยไว้จบเรื่องนี้อะไรๆมันปกติก็ค่อยว่ากันอีกทีซึ่งเราต่างก็รู้กันนะครับว่าคำว่าปกติมันไม่มีจริงในโลกของ The Walking Dead แน่นอนแล้วก่อนที่ทั้งสามจะแยกทางกันไปริกไปแอตแลนตาตามหาลูกเมียมอร์แกนกับดูเอนตลอนในเมืองเล็กต่อด้วยกันทั้งสามก็จะได้เจอกับศพเดินได้อีกตัวที่เกาะตะแกรงอยู่มอร์แกนก็เลยสอนริกที่กำลังจะผลีผลามว่าในโลกที่เราต่างคนต่างต้องเอาตัวรอดแบบ Survivor อย่างเงี้ยการประหยัดกระสุนและเสบียงมันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วและทุกคนก็จะแยกย้ายไปตามทางของตัวเองโดยระหว่างทางเข้าเมืองใหญ่ริกจะผ่านกลับมาจุดเดิมที่เขาเอาจักรยานแล้วเจอศพนอนพังงาบอยู่ตอนแรกที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ได้แต่กลัวและก็สงสารเวทนาแต่ทว่าหลังฟังความจริงจากปากของมอร์แกนถึงเหตุผลปริศนาที่ทำให้ศพคนตายลุกขึ้นมาเดินได้ปุ๊บเขาก็รู้ว่าร่างเหล่านี้มันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วและก็ได้ตัดสินใจปลิดชีพร่างนั้นเพื่อให้พ้นทุกข์ก่อนที่ตัวเองจะขับรถจากไปโดยหลังจากนี้นะครับเราจะขอเรียกพวกศพเดินได้ว่า The Walker ไปตลอดจนจบเรื่องเลยนะครับและถ้าใครสงสัยว่า Walker กับซอมบี้มันต่างกันยังไงใช่ครับมันไม่ต่างเลยเหมือนกันเป๊ะเพียงแต่ในจักรวาล The Walking Dead ต้องเลี่ยงมาใช้คำว่า Walker เพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์จุกจุกจิกจิกและยังเป็นการบ่งบอกอีกว่าในโลกของพวกเขาหลายๆคนไม่เคยรู้จักคำว่าซอมบี้ที่เป็น pop culture สุดโด่งดังมาก่อนคำคำนี้ก็เลยไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักเพราะงั้นคำที่ดูจะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าศพเดินได้อย่างชัดเจนที่สุดในตอนนี้มันก็คือคำว่า Walker นั่นเองแหละครับ หลังริกฟื้นจากโคม่าและพบว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วย Walker ไปหมดแล้วพี่แกก็กำลังมุ่งตรงไปยังเมืองใหญ่อย่างแอตแลนตาที่ได้ข่าวมาว่ามีที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนรวมถึงลูกเมียตัวเองก็อาจจะอยู่ที่นั่นด้วยแต่ประเด็นคือระยะทางกว่าห้าชั่วโมงเนี่ยมันถือว่านานมากๆน้ำมันก็เลยหมดกลางทางจะไปเติมที่ปั๊มก็ไม่มีน้ำมันเหลืออยู่แล้วอีกชิบหายแล้วไงทีนี้ริกก็เลยจำใจต้องทิ้งรถเอาไว้และแบกของเดินเท้าสำรวจบ้านใกล้เคียงต่อเพื่อจะเจอน้ำมันหรือว่าพาหนะใหม่ๆบ้างแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนริกก็เจอแต่ศพนอนเกลื่อนไปหมดไม่เป็น Walker ไปแล้วก็นอนแอ้งแม้งหมดสภาพเล่นเอาตำรวจของเราถึงกับอ้วกไปเลยแต่ถ้าว่าในความโชคร้ายมันก็ยังมีโชคดีอยู่นะครับเพราะบังเอิญที่ที่แวะไปสำรวจดันมีโรงม้าอยู่เขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมพูดดีกับม้าจนสนิทกันและพากันวิ่งไปแอตแลนตาต่อทันทีซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็ตามสไตล์ชายผู้โดดเดี่ยวนะไม่มีใครคุยด้วยก็คุยกับม้าไปเลยเรียกว่าก็เล่าอะไรต่างๆนานาให้ม้าฟังไปเรื่อยซึ่งเรื่องที่เล่าก็จะเกี่ยวกับลูกและเมียอย่างลอรี่กับคาวนั่นแหละ ทุกๆอย่างมันก็ happy ดีอยู่หรอกจนกระทั่งวันนี้อะไรๆมันดูแย่กว่าวันนั้นมากๆเลยเนอะริกตัดพ้อกับตัวเองและไม่กี่อึดใจในที่สุดริกกับม้าก็เดินทางมาถึงแอตแลนตาสักทีแต่ประเด็นคือที่นี่มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยครับเพราะแม้แต่เมืองใหญ่ๆก็ถูกล้มไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเท่านั้นยังไม่พอนะครับเสียงม้าเดินมันก็ดังพอจะปลุกพวก walker ขึ้นมาอีกเพียบและพริบตาเดียวแหละครับพวก walker ก็ได้ล้อมทั้งคู่เอาไว้หมดแล้วริกเขาก็เลยไม่มีทางเลือกพยายามควบม้าหนีแต่ก็ไม่รอดเขาเลยจำใจต้องทิ้งม้าที่พาเขามาถึงที่นี่ให้ฝูง walker รุมกัดกินไปส่วนตัวเขาเองก็อาศัยจังหวะที่เผลอเอาตัวรอดหนีมาได้คนเดียวก่อนจะบันดาลโทสะกระหน่ำยิงใส่พวกนั้นรัวๆแต่ยิ่งลั่นไกลไปเท่าไหร่เสียงปืนที่ดังลั่นนั้นก็ยิ่งพาพวกมันออกมาอีกเพียบริกรีบวิ่งหนีมาในตรอกแต่กลับโดนใครบางคนลากตัวหลบเข้าไปซึ่งเราจะเห็นว่าเขาคนนั้นเป็นเด็กเอเชียคนหนึ่งที่ดูจะรู้ทางหนีทีไล่ในตรอกซอยนี้ดีมากๆแถมยังดึงบันไดลิงลงมาพาริกหนีขึ้นที่สูงอีกด้วยตอนแรกริกก็เงงงงะไม่รู้จะเชื่อใจดีไหมแต่ก็ยังดีกว่าถูกพวก walker รุมรับประทานแน่ๆซึ่งสุดท้ายริกก็จะรอดมาได้ครับแล้วเด็กคนนี้ยังสั่งให้ริกรีบกระโดดข้ามหลังคาเพ่นจากนี่ก่อนที่พวก walker จะมาปิดทางทั้งหมดเถอะซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นคำว่าซอมบี้เป็นครั้งแรกจากปากของเด็กเอเชียคนนี้ด้วยเอาจริงริกที่เป็นตำรวจเนี่ยดูไหวพริบจะน้อยมากๆเลยนะครับทั้งโลกทั้งทำอะไรไม่ถูกตอนกระโดดข้ามมาก็ยังเกือบไม่ผ่านเพราะแทนที่จะโยนกระเป๋าหนักๆไปอีกฝั่งก่อนแล้วค่อยโดดตามตัวโล่งๆแต่นี่เล่นโดดมาทั้งอย่างนั้นดีที่เจ้าหนูคว้าตัวเอาไว้ไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้วแน่ๆแต่ก็ยังว่าแหละนะจังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะที่เจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดมันก็สามารถทำให้เราสติแตกได้เหมือนกันและหลังจากนี้พ่อหนุ่มก็จะสั่งให้ลงจากตึกและวิ่งให้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องเหลียวหลังมองถ้าเราวิ่งเข้าป่าไปไกลพอมันจะตามเราไม่ทันเพราะพวกนั้นมันเคลื่อนไหวช้ามากและจงจำไว้เสมอว่าห้ามใช้ปืนโดยเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นและอย่าให้มันแตะต้องตัวเพราะถูกกัดครั้งหนึ่งเท่ากับจบเหตุทันทีริกรับทราบทุกอย่างก่อนทั้งคู่จะหนีออกจากตึกนั้นด้วยกันอย่างราบรื่นบ่งบอกว่าเจ้าเด็กนี่มันเทพจริงๆไม่ได้โม้และก็ไม่ได้ขี้คุยด้วยระหว่างทางริกที่เหมือนเด็กอ่อนหัดก็ตกใจกับทุกอย่างที่เห็นแหละครับจนพ่อหนุ่มเอเชียงงว่านี่พี่แกไปอยู่ไหนมาเนี่ยหัดเปิดหูเปิดตาซะบ้างนะโลกเรามันเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วแต่ริกตอบกลับมาแค่คำเดียวก็เข้าใจได้ทันทีเออพอดีฉันโคม่าอยู่เนี่ยและหลังจากวิ่งเข้าป่ามาไกลพอปุ๊บทั้งคู่ก็จะหยุดคุยกันสักพักเพื่อปรับความเข้าใจริกได้เล่าถึงเรื่องที่เขาตื่นมาในโรงพยาบาลให้ฟังส่วนเด็กเอเชียที่ต่อมาเราจะรู้ว่าเขาชื่อว่าเกลนลีจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยเกลนได้เล่าในมุมเขาให้ฟังบ้างว่าเจ้าพวกนั้นที่อยู่ในเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพวกเขาไม่มีชีวิตจิตใจอีกแล้วรัฐบาลได้ทิ้งเมืองให้ร้างแล้วส่งเจ้าพวกนั้นเข้าไปกระจุกตัวในเมืองใหญ่เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมและใครก็ตามที่เผลอหลุดเข้าไปในนั้นตอนถูกกัดก็จะกลายเป็นพวกมันและไม่นานจากนั้นแค่สัปดาห์เดียวทุกคนก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อกันหมดแล้วคุณล่ะมีครอบครัวอยู่ที่นั่นไหม เท่านั้นแหละครับริกที่ได้ฟังข่าวจากเกลนก็ถึงกับทรุดเพราะเขาอาจจะเสียลูกกับเมียไปแล้วก็ได้คือเราย้ายจากเมืองเล็กๆอย่างเคนตักกี้มาอยู่ที่เมืองใหญ่เมืองนี้ก็หวังว่าครอบครัวคงจะไม่ได้อยู่แถวนั้นในช่วงเลวร้ายแบบนี้นะเกลนก็เลยช่วยพูดว่าอย่าหมดหวังไปเลยในบรรดาคนที่เสียท่าเนี่ยเขาก็เห็นมีคนรอดชีวิตมาเพียบแล้วจากความหวังที่เต็มเปี่ยมเพราะงั้นคุณจะต้องอยู่รอดให้ได้นะเออผมจะบอกคุณอีกอย่างหนึ่งพวกเรามีแคมป์นอกเมืองแอตแลนตาด้วยที่นั่นมีคนของเราอยู่เพียบคุณไปตั้งหลักที่นั่นก่อนก็แล้วกันเกลนได้บอกต่อว่ามีหลายคนมากๆที่ได้ข่าวว่าแอตแลนตาเมืองใหญ่เมืองนี้เนี่ยมันปลอดภัยเหมือนกับคุณนั่นแหละแต่พวกเขามาสายเกินไปแอตแลนตากลายเป็นเมืองร้างไปแล้วเราก็เลยรวมตัวพวกผู้รอดชีวิตและก็พวกที่พลัดหลงมาเพื่อมาตั้งแคมป์กันนอกเมืองที่นั่นเรามีที่หลบภัยเรามีรถมีผลัดเวรเฝ้ายามกันด้วยนะซึ่งริกเองถึงจะแหม่งๆว่ามาตั้งแคมป์กันในป่าแบบนี้แล้วมันจะปลอดภัยเหรอแต่สุดท้ายเขาก็เลือกจะไว้ใจและเดินทางกับเกลนมาจนถึงแคมป์และสิ่งต่อไปนี้ที่เกิดขึ้นกับริกมันเป็นราวกับปาฏิหาริย์ที่ได้เกิดขึ้นกับคนอย่างเขาหลังเจอเรื่องแย่ๆมาตลอดวันสองวันนี้เพราะเบื้องหน้าของเขาที่แคมป์แคมป์นั้นมันเป็นมากกว่าแคมป์ผู้หลบภัยครับเพราะเขาจะได้เจอกับกล่องดวงใจทั้งสองอย่างลอรี่และคาวอีกครั้งที่ทั้งคู่จะอยู่รอดปลอดภัยดีในแคมป์นี้ซะอย่างนั้นให้ตายเถอะขอบคุณพระเจ้าลูกเมียผมปลอดภัยดีอย่างน้อยในโลกที่บิดเบี้ยวแบบนี้ลอรี่กับคาวยังมีชีวิตรอดอยู่ก็คงจะเพียงพอให้ริกอยากจะมีชีวิตต่อไปได้บ้างแหละนะ หลังเจอลูกเมียในแคมป์ผู้หลบภัยนอกเมืองแอตแลนตาอย่างปาฏิหาริย์ริกยังจะได้เจอกับเชนอดีตคู่หูของเขาที่ก็รอดชีวิตมาได้เหมือนกันด้วยซึ่งเราจะมารู้ว่าเชนนั้นคือคนที่พาลอรี่กับคาวหนีรอดมาจนถึงตอนนี้นั่นเองก่อนสองคู่หูจะคุยขอบคุณกันและกันตั้งแต่ตอนช่วยกันปราบคนร้ายมาจนถึงช่วยครอบครัวริกให้ปลอดภัยโดยในรอบนี้นั้นเกลนผู้เชี่ยวชาญทุกตรอกซอกซอยในแอตแลนตาก็จะพกพวกข้าวของเครื่องใช้มาให้ทุกคนเพราะเขามีหน้าที่ตามหาเสบียงจากความสามารถในการเอาตัวรอดที่เทพกว่าใครๆความพลิ้วของพี่แกมีประโยชน์กับทุกคนมากๆและเกลนมักจะเลือกไปคนเดียวเสมอเพื่อลดภาระทำให้การขนของมาแต่ละทีจะได้มาไม่เยอะเน้นไปบ่อยๆซะมากกว่าก่อนที่เชนในฐานะผู้นำแคมป์จะพาริกไปรู้จักกับทุกคนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอเลน ดอนน่าฝาแฝดเฮเลียนไหนจะยังมีจิม แครอล โซเฟีย เอมี่ อันเดรีย และเดลตาแก่ผู้สังเกตการอีกด้วยเอาเป็นว่าตัวละครแต่ละตัวที่เรากล่าวชื่อมาเนี่ยยังไม่ต้องจำให้รกหัวในตอนนี้ก็ได้เพราะแต่ละคนก็จะค่อยๆมีบทบาทขึ้นมาตามเนื้อเรื่องให้เราจดจำได้เองนะครับก่อนที่เชนจะแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักว่าริกนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลแต่อย่างใดแต่เขาเป็นสามีของลอรี่ที่รอดชีวิตมาได้นั่นเองเหตุการณ์ที่นี่ก็ดูจะปกติไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตกดึกลอรี่กับริกก็จะมานั่งคุยอัปเดตอะไรต่างๆกันหลักๆก็จะเป็นเรื่องลูกนั่นแหละรวมถึงเรื่องที่ลอรี่ตัดสินใจพาลูกหนีมาด้วยกันด้วยริกเขาเข้าใจดีและลอรี่ก็ทำถูกต้องแล้วแต่ประเด็นคือถ้าไม่ได้เชนช่วยไว้แล้วก็ต้องแย่แน่ๆเลยเพราะที่เราอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีเดลที่คอยสังเกตการพร้อมปืนไรเฟิลคู่ใจของเขา กับความเป็นตำรวจของเชนเนี่ยแหละที่ผ่านมามันก็มีแค่ครั้งเดียวเองที่เราถูก walker บุกตอนตีสามแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราคงจะนอนได้เต็มตามากขึ้นเมื่อมีพวกเขาคอยเฝ้ายามให้แน่นอนแหละว่าตัวของริกที่อะไรๆมันเปลี่ยนกลับตาลปัตรไปหมดตั้งแต่เขาฟื้นขึ้นมาเมื่อสองวันก่อนเขาเกิดกลัวขึ้นมาครับและไม่อยากให้ครอบครัวเป็นอันตรายคืนคืนนั้นเขาเลยตัวสั่นนอนไม่หลับทั้งคืนเลยเช้าวันรุ่งขึ้นริกจะเจอเชนที่เฝ้าสังเกตการอยู่ทั้งคืนก็ทักทายกันตามปกติแหละโดยเชนจะให้ริกไปอาบน้ำในรถแคมป์ของตาลุงเดลเพราะเดี๋ยววันนี้เราต้องไปล่าสัตว์ด้วยกันว่าแล้วริกก็จะตรงมาที่รถบ้านและเจอกับตาลุงเดลมาถึงลุงแกก็ทักริกแบบตรงๆเลยว่านี่นายเป็นสามีของลอรี่ใช่ไหมคืองี้นะฉันน่ะไม่ได้อยากจะก้าวก่ายอะไรเรื่องครอบครัวหรอกแต่นายควรรู้อะไรไว้อย่างฉันน่ะมันเป็นพวกช่างสังเกตหล่อนเป็นห่วงนายมากๆตอนนายหายไปเธอพูดถึงนายตลอดเวลาเลยและแน่นอนความเปล่าเปลี่ยวมันก็น่ากลัวจริงๆส่วนเจ้าเชนเขาเป็นคนดีเขาช่วยทุกคนที่นี่รวมถึงเมียนายด้วยแต่ก็ไม่มีใครคิดหรอกว่านายจะรอดกลับมาได้ในช่วงที่เราอยู่แคมป์ด้วยกันเจ้าเชนนั่นมันจ้องเมียนายตาเป็นมันเลยนายควรจะระวังระวังไว้หน่อยก็ดีนะเพราะเชนเนี่ยอาจจะไว้ใจไม่ได้ในเรื่องนี้ก็เรียกว่าเดลที่ชอบสังเกตคนเนี่ยเขาเตือนสติริกแต่เนิ่นๆเลยว่าเชนนั้นมีอะไรแปลกๆกับลอรี่แต่ริกเขาก็เลือกจะไม่สนใจครับเพราะเขาไว้ใจเมียตัวเองส่วนเชนก็เป็นเพื่อนรักคงไม่น่าจะมีอะไรหักเหลี่ยมโหดกันหรอกมั้งแต่อย่างว่านะความเหงามันก็น่ากลัวจริงๆและพออาบน้ำเสร็จปุ๊บริกก็จะเดินออกมาจากรถบ้านและเจอเชนกับลอรี่คุยกันแบบสนิทสนมเกินเหตุจริงๆแต่ริกก็แบบมองโลกในแง่ดีมันคงไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งช่วงที่เขาหายไปคงไม่น่าจะเกิดเรื่องอย่างว่าหรอกแล้วเชนกับริกก็ออกไปล่าสัตว์ด้วยกันโดยฝั่งของสาวๆก็ต้องทำหน้าที่แม่บ้านออกไปซักผ้าหุงหาอาหารส่วนเด็กๆก็เล่นกันกับพวกสาวๆพี่เลี้ยงนะครับก็คือแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนแต่แน่นอนแหละว่าในกลุ่มสาวๆก็จะต้องมีตัวหัวกบฏที่ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเราต้องมางกๆซักเสื้อผ้าเหม็นๆให้พวกนั้นด้วยแต่พวกผู้ชายกลับได้ออกไปล่าสัตว์ข้างนอกกันลอรี่ก็เลยรีบเบรกเอาไว้ก่อนว่าเราก็ทำสิ่งที่เราถนัดดีเขาก็ทำสิ่งที่พวกเขาทำได้อย่าคิดมากเลยเพราะถ้าเราออกไปล่าสัตว์เราก็ไม่ได้มี skill แบบพวกผู้ชายอยู่แล้วเราทำทำไปถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเถอะในชั่วโมงนี้มันก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายหลังจากนั้นครับส่วนเราเด็กๆก็คุยกันถึงเรื่องพ่อตัวเองกันตามประสาเด็กน้อยไร้เดียงสาโดยระหว่างนี้เชนกับริกก็จะออกล่าอะไรไปพลางคุยกันไปด้วยคือตอนแรกเชนเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะลงเอยแบบนี้หรอกนะครับเขาพยายามจะพาลอรี่กับคาวไปส่งที่บ้านครอบครัวในแอตแลนตาแต่เหตุการณ์มันเลวร้ายลงเรื่อยๆเขาก็เลยขโมยปืนและพาทั้งคู่มาลงเอยที่นี่แทนแล้วยังบอกอีกว่าเราอยู่รอดกันได้เพราะมีเดลคอยสอดส่องด้วยปืนไรเฟิลกระบอกนั้นส่วนเรื่องอาหารก็ได้เกลนที่แอบลักลอบเข้าไปจิกจากในเมืองมาเรื่อยๆนี่แหละแต่ประเด็นคือเราควรจะตั้งคำถามกันซะหน่อยดีไหมว่าเจ้าเด็กเอเชียนั่นมันเป็นใคร ทำอะไรมาทำไมถึงรู้วิธีเข้าออกเมืองแบบทะลุปลุกโปร่งขนาดนั้นหรือเจ้านี่มันจะเป็นโจรเราควรต้องระวังตัวเขาหน่อยไหมเนี่ยแต่ขณะที่พูดคุยกันอยู่ทั้งคู่จะบังเอิญเจอ walker ตัวหนึ่งกำลังแทะกวางผู้เคราะห์ร้ายอยู่อืมนายว่าเราเอากวางตัวนั้นไปกินต่อมันจะมีผลอะไรไหมวะเพื่อนเชนถามแน่นอนริกจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเขาเพิ่งมาที่นี่แค่วันเดียวเองก่อนภาพจะตัดมาในแคมป์ซะก่อนสาวๆก็คุยกันตามประสาแหละหลักๆก็เป็นเรื่องที่ลอรี่เจอริกในงานปาร์ตี้ของน้องชายเขาและสานสัมพันธ์กันยาวมาจนถึงตอนนี้หวานชื่นรื่นรมอะไรก็ว่ากันไปซึ่งซีนซีนนี้นะครับจะมีไว้เพื่อบ่งบอกความสัมพันธ์ของริกกับลอรี่ที่เกิดมาคู่กันและเหมาะสมกันจริงๆถามว่าเรื่องจะบอกเราทำไมเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแน่นอนเพราะไอ้เรื่องคู่รักเนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้เกิดดราม่าและเรื่องยุ่งเหยิงตามมาในภายหลังอีกเพียบไม่แพ้พวก walker เลยนะครับและเมื่อสาวๆซักผ้าตรงริมธารเสร็จพวกเธอก็จะหอบผ้ากลับมาโดยหารู้ไม่ว่ามี walker ตัวหนึ่งในป่าแอบมองพวกเธอและเดินตามมาในแคมป์อย่างช้าๆอันเลนที่เป็นเวรเฝ้าแคมป์ในรอบนี้ก็บอกให้หลบไปเขาจะยิงแต่ดอนน่าคนเป็นเมียเนี่ยดันขวางทางอยู่ขาแข็งวิ่งหนีไม่ไหวแต่สุดท้ายก็ได้ตะลุงเดลมาช่วย save ชีวิตดอนน่าเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิดและนี่ก็เป็นอีกครั้งแล้วที่ walker มาบุกเราในแคมป์สงสัยจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีซะแล้วแหละแถมไอ้ตัวที่หัวหลุดเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่อีกต่างหากตัดหัวมันไม่พอเว้ยแต่เราต้องทำลายหัวมันทิ้งให้สมองตายไปเลยเหตุเพราะเชื้อมันลามไปอยู่สมองนั่นเองตรงนี้ทุกคนก็เลยรู้ว่าโอเคต้องโจมตีที่หัวเท่านั้นขณะเดียวกันริกกับเชนก็ตัดสินใจว่าจะไม่เอากวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นไปกินหรอกมันคงติดเชื้อไปแล้วเอาไปให้ลูกเมียกินเผลอๆจะกลายเป็น walker ไม่รู้ตัวก็เลยร่วมมือกันจัดการเจ้านั่นให้จบๆเพราะริกจะเสี่ยงให้มันเดินเข้ามาใกล้ๆไม่ได้หรอกซึ่งหลังจากเผด็จศึก walker ตัวนี้ไปแล้วทั้งคู่จะได้ยินเสียงปืนดังลั่นมาจากในแคมป์ชิบหายแล้วไงมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกทั้งสองก็เลยรีบวิ่งกลับไปดูและพบว่าอันเลนได้ยิงหัว walker ตัวนั้นเพื่อจบเรื่องไปเรียบร้อยและพอคู่หูชายแท้มาถึงริกก็รีบมากอดปลอบลอรี่ใหญ่เลยเพราะเธอกำลังเสียขวัญหนักมากสุดท้ายไอ้สิ่งที่ริกคิดมาตลอดว่าการตั้งแคมป์ในป่าแบบนี้มันไม่ปลอดภัยซึ่งก็ไม่ปลอดภัยจริงๆทุกคนก็เลยมาหารือกันต่อว่าจะเอาร่างเจ้า walker นี่ไปทิ้งในป่าเคลียร์ทางวางระบบป้องกันในแคมป์เพิ่มเติมขึ้นต่างๆนานาก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองกันนะครับเว้นก็แต่คนคนเดียวที่ตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความรู้สึกโกรธสับสนและอิจฉาตาร้อนแบบสุดๆสายตาคู่นั้นที่กำลังจ้องมองไปที่ริกที่กำลังกอดลอรี่อย่างกลมเกลียวมันคือสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามนี่เอ็งจะกลับมาทำไมวะเนี่ยเราอยู่กันแบบนี้มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วและสายตาคู่นั้นก็คือสายตาของเชนที่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆแหละครับและใช่แล้วเรื่องราวความบาดหมางระหว่างเพื่อนจะทำให้เกิดอะไรต่อมีอะไรตามมาอีกเพียบเลยเพียงเพราะความรักและแน่นอนความรักมันก็ทำให้คนตาบอดได้จริงๆแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับปฐมบทของเรื่อง The Walking Dead เวอร์ชัน comics น่าติดตามใช่ไหมล่ะครับ นี่คือหนึ่งใน comics ที่ทุกคนต้องอ่านก่อนตายจริงๆ เนื้อเรื่องมันโคตรดี และก็โคตร dark มากๆเช่นกัน ยังไงฝากทุกคนติดตามกันต่อแบบยาวๆด้วยนะครับ อยากเล่าให้ทุกคนฟังมากๆเลย เนื้อเรื่องมันเข้มข้นจัดๆอะและถ้าทุกคนมีความเห็นอะไร หรืออยากให้เราปรับปรุงแก้ไขตรงไหน เม้นมาบอกกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ The Walking Dead มาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ แล้วเราจะรีบมาเล่าต่อแบบยาวๆเลย และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเรากล้าติดการ์ตูนได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ